ไปครับเพื่อนๆ ขบวนด่วนพิเศษทักษิณารัฐกำลังจะมาแล้วนะครับ กำลังจะผ่าน บ้านเมงนะครับ ผ่านชุมชนบ้านเมงนะครับ เดี๋ยวเราไปรับชมกันนะครับ นี่ก็เป็นย่านชุมชนบ้านเมงนะครับ ที่แอด ชอบพูดถึงในคลิปบ่อยๆเวลาขบวนผ่านนะครับ เพราะว่าชุมชนนี้อยู่กับทางรถไฟสายใต้มายาวนานเลยทีเดียว ตั้งแต่สมัยแอดเด็กๆนะครับ ทางแถวนี้จะเป็นทางลูกรังทั้งหมดนะครับ ไม่ใช่ทางลาดยางนะครับ แล้วก็จะไม่มีบ้านคนแบบนี้นะครับ ก็เป็นทุ่งนาเป็นดงอ้อยส่วนใหญ่จะเป็นทุ่งนา เป็นเชื่อมมาจาก รอยต่อทุ่งนาก็จะเชื่อมมาจาก ชุมชนหนองปลาดุกนะครับ ก็ที่ตั้งของชุมทางหนองปลาดุกปัจจุบันนี้นะครับ เดี๋ยวเรามารอถ่ายขบวนกันนะครับ เกือบมาไม่ทันเลยครับ ด่วนพิเศษทักษิณารัฐที่ 32 นะครับ ผ่านไปแล้วนะครับสำหรับขบวนด่วนพิเศษทักษิณารัฐที่ 32 นะครับ ต้นทางชุมทางหาดใหญ่ปลายทางบางบำหรุนะครับ ผ่านชุมชนบ้านเมงไปแล้วนะครับ ก็ฝากเพื่อนๆนะครับ ถ้าชอบคลิปก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่ครับ